สวัสดีครับผมมาพบกับผมในช่องสะกิดลูกหนังนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ สิงหาคมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดติดตามเป็นกำลังใจให้สะกิดลูกหนังด้วยนะครับส่วนเพื่อนท่านไหนอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราง่ายๆเลยจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเรามีกลุ่ม วี ไอ พี ทีเด็ดลงให้ทุกวันอย่างจุใจแน่นอนและอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นดีๆสำหรับสมาชิกใหม่นะครับรับโบนัสทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับส่วนคู่ที่เราจะมาสะกิดกันในวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกเช่นเคยนะครับเป็นคู่ระหว่างเชลซีนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับโดยคู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ สถิติการพบกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเป็นทางฝั่งของเชลซีนะครับที่เอาชนะไปได้ถึงสี่นัดนะครับแพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับมาดูสภาพความพร้อมของทีมกันครับผม สภาพความพร้อมนะครับเชลซีของกุนซือโทมัสทูเคิลนะครับเพิ่งจะบุกเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในเกมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมนะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดนะครับขาดเพียงแต่มาเตโอโควาซิชนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ก่อนหน้านี้นะครับโดยคาดว่าเกมนี้นะครับจะมาเล่นในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยมีไคลฮาเวตนะครับยืนเป็นหน้าเป้าและใช้เมสันเมาส์และลาฮิมเซอร์ลิงนะครับทำเกมในริมเส้นนะครับมาดูทางฝั่งของสเปอร์กันบ้างครับอันโตนิโอคอนเต้นะครับเพิ่งจะพาทีมเปิดบ้านนะครับทุบเซาท์แฮมป์ตันไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดนนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและ comeback กลับมาได้สี่ลูกรวดเลยนะครับสำหรับเกมนั้น สำหรับความพร้อมของทีมนะครับเกมนี้จะได้ตัวของริชาลีออนนะครับที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนะครับส่วนทางด้านของโอลิเวอร์สคิปนะครับยังบาดเจ็บอยู่คาดว่าคอนเต้นะครับเกมนี้จะมาเล่นในระบบ สาม สี่ สาม นะครับโดยมีเดยานคูลูเชฟสกี้นะครับและแฮร์รี่เคนนะครับควงคู่กับซอนฮึงมินนะครับขณะที่ปีแอร์ฮอยเบิร์กกับโรดิโกเบนตันกูนะครับจะปักหลักคุมเชิงในแดนกลางนะครับ ศึกนี้นะครับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับแม้ว่าสเปอร์นะครับจะฟอร์มร้อนแรงนะครับพลิกกลับมาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่นัดนี้มาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ใช่งานที่ง่ายแน่ครับผมย้อนกลับไปดูสถิตินะครับจะเป็นทางฝั่งของเชลซีนะครับที่ทำได้ดีกว่าสเปอร์นะครับเพราะนัดนี้ได้เล่นในบ้านนะครับเรทราคาเปิดออกมานะครับให้เจ้าบ้านเป็นต่ออยู่นิดๆนะครับ โอกาสเสมอมีสูงครับแต่ผมขออิงไปทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมว่าน่าจะเบียดเอาชนะสเปอร์ไปได้ในเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นสะกิดลูกหนังวันนี้ขอสกิดไปที่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับเป็นสะกิดลูกหนังประจำค่ำคืนนี้ สะกิดลูกหนังวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ